สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อยีนเดนิมบางผู้หญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะ ราคานะคะลูกค้าจ๋าราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ขออนุญาตประมาณการนะคะ สามสิบหก บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหมวดนี้นะคะ ลูกค้าคะพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่ขายเป็นงานผู้หญิงอยู่แล้ว หรือขายเป็นงานรวมๆชายหญิงอยู่แล้วนะคะ สามารถนำตัวนี้ไปคละไปเสริมที่ร้านได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นชุดยีนเดนิมบางลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายนะคะ เป็นเดนิมบางนะลูกค้าจ๋ามีทั้งเชิ้ตและไม่เชิ้ตคะมาหมดเลยสำหรับกระสอบนี้นะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นเรื่องไซส์ขออนุญาตไซส์บ้านเราค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีนะคะ ก็มีตั้งแต่สียีนเข้มสียีนฟอกสียีนสนิมนะคะลูกค้าจ๋าคะมาหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะส่วนเรื่องไซส์ก็จะเน้นเป็นไซส์ S ไซส์ M นะคะ ลูกค้าค่ะอาจจะมีไซส์ L ค่ะค่ะมาบ้างในกระสอบนะคะ
ใช่ค่ะจะมีเป็นแฟชั่นนะคะลูกค้าจ๋าแฟชั่นสไตล์แบบนี้คะมาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ คุมคุมยั่วๆนะคะ ลูกค้าค่ะชอบกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าโอนาวีจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋างานญี่ปุ่นก็จริงนะแต่ว่าส่วนมากฐานผลิตของเขาทั่วโลกถ้าเป็นเรื่องแบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมีค้าค้าติดติดมานะคะลูกค้าจ๋าติดติดมาเลยนะลูกค้าจ๋าแต่อ่าเป็นแบรนด์ของอะไรจะเยอะจะน้อยนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่กระสอบด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะส่วนเรื่องแฟชั่นนะคะ ก็จะมีคละคละมาเลยนะคะ ลูกค้าค่ะอ่ามีเป็นแขนยาวแขนสั้นแขนกุดเป็นปาดไหล่มีคละมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะสีประมาณแบบนี้ก็มีคะมาอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนสามสิบหกบาทนะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปต่อยอดได้เลยนะขายตัวละร้อยยังได้เจ็ดเก้าแปดเก้าก็ได้นะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะอ่ะสุดคุ้มกันเลยทีเดียวรายการสุดท้ายของวันนี้นะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบนะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะลูกค้าจ๋าพูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนได้นะสนใจก็สามารถ
ใช่ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสนใจนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยนะคะ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ไปรุ่นเองไปเปิดเองสามารถทักสอบถาม ดี เอ็ม มาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มคุ้มยั่วยั่วอ่ะคุ้มคุ้มยั่วยั่วกันไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าแขนยาวสไตล์แบบนี้ก็มีมาแต่แนะนำให้ลูกค้าเอาไปซักเอาไปรีดนะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อ่ะเป็น
เพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะ ลูกค้าจะเอาไปซักเอาไปรีดนะคะอ่ะแขนยาวสไตล์แบบนี้ก็มีมา
ใช่ค่ะ
แต่ว่า อ่ะแขนทรงสไตล์แบบไหนจะเยอะจะน้อยนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วแต่กระสอบด้วยนะคะ ว่าจะเป็นแบบว่าจะยาวกี่ตัวจะสั้นกี่ตัวรูปแบบแบบไหนนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ
แล้วแต่กระสอบแล้วแต่รูปแบบด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะบางตัวเป็นแฟชั่นมานะคะลูกค้าสามารถนำไปแมทกับเสื้อตัวอื่นหรือเป็นกางเกงหมวดอื่นได้นะคะลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของแก๊ปนะคะ
อ่ะเป็นแบรนด์ก็ทั่วๆไปเหมือนกันนะคะ เสียหายเปื้อนดำชำรุดประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ ลูกค้าจ๋าอาจมีบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับเสื้อยีนเป็นยีนเดนิมบางนะคะลูกค้าขาใส่อ่าสามารถใส่ได้
เรื่องแบรนด์
ทุกทุกเพศทุกวัยนะคะลูกค้าขาหมวดนี้ส่วนมากจะเน้นเป็นอ่างานผู้หญิงใช่ไหมคะพี่แอม
งานผู้หญิงค่ะ
อันนี้เป็นงานผู้หญิงก็สามารถใส่ได้ทุกช่วงอายุวัยเลยนะคะลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนะคะลูกค้าค่ะหรือจะเป็นวัยทำงานนะคะ
ใช่ค่ะ ผู้ชายอยากใส่ก็สามารถอ่าสะดวกนะลูกค้าจ๋าอยากใส่ก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะอ่ะแก๊ปมีมา
ใช่ค่ะ
Uniqlo มีมานะคะลูกค้าจ๋าแก๊ปมีมา
ลิสคาร์บอนค่ะ
Uniqlo มีมา แบรนด์ถือว่าเป็นบ้านเราเลยนะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์ถือว่าเป็นอ่าแบรนด์ที่บ้านเรารู้จัก แต่ว่าจะเป็นบางตัวนะคะลูกค้าจ๋าจะมีเป็นโซนบ้านเขาบ้างเล็กๆน้อยๆขออภัยลูกค้าด้วยอ่ะตัวนี้เป็นของโอนาวีนะคะ
ใช่ค่ะ
จุดตัวนี้เป็นของโอนาวีนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าฐานผลิตของเขาทั่วโลกนะคะลูกค้าจ๋าแต่แจ้งก่อน ว่าเรื่องแบรนด์นะลูกค้าจ๋าจะกี่ตัวยังไงนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะเป็นเสื้อขอบเสื้อแฟชั่นมีมานะคะลูกค้าค่ะแบบเป็นแฟชั่นแบบนี้มีมานะคะ
อ่ะสไตล์แบบนี้ก็มาค่ะ เป็นเชิ้ตแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าก็มีมาถึงจะเป็นแขนยาวนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอ่าก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะอ่าเพราะว่าอ่าแขนของเขานะลูกค้าจ๋าสามารถพับได้นะคะหมุนๆพับได้เหมือนกัน
Uniqlo ค่ะ ใช่แล้วจ้ะ
สนใจ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบนี้ก็ได้นะหรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้อ่ะลูกค้าจ๋าแจ้งนิดนึงนะว่าช่วงปีใหม่บริษัทบัคของเราหยุดแค่สองวันเท่านั้นอ่ะหยุดหนึ่งวันของปีนี้หยุดหนึ่งวันนะลูกค้าจ๋าหยุดวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งของปีหน้าเท่านั้นนะคะนอกจากนั้นบริษัทบัคของเราเปิดทุกวันนะคะลูกค้าจ๋าไม่มีวันหยุดนะคะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆเปิดทุกวันนั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว ใช่จ้ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าที่อยู่ระแวกใกล้เคียงนะคะสามารถเข้ามาดูสินค้าตัวอย่างได้นะคะที่บริษัทหัวบัคของเรานะคะเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะลูกค้าค่ะหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะสนใจสั่งสินค้านะคะสามารถอ่าทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะลูกค้าค่ะซื้อของไปก็อ่าช่วงนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะบางขนส่งอาจจะหยุดลูกค้าสามารถทักมาสอบถามก่อนได้นะคะเพื่อที่จะซื้อสินค้าไปสต็อกไปตุนไว้ที่บ้านก่อนนะคะ
ได้ค่ะลูกค้าจ๋าถือว่าก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะคุ้มๆยั่วๆกันไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าสนใจก็ ซี เอฟ ได้เลยนะคะอ่ะเป็นป้ายแบบนี้ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนยาวก็มานะคะอ่ะหรือจะเป็นกั๊กสไตล์แบบนี้ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นแบบว่าเป็นเชิ้ตก็มีนะคะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าเป็นเรื่องแบรนด์นะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของเอิร์ธนะคะแขนสั้นตัวนี้เป็นของเอิร์ธนะคะอ่ามีทั้งเอิร์ธมีทั้งแก๊ปมีทั้งโอนาวีที่เราเจอ
ใช่ค่ะ Uniqlo มีมานะคะ
อ่าแล้วก็เป็นของ Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋าที่เราเจอนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าค่ะชอบหมวดนี้นะคะ สามารถ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าอ่าชอบเป็นกระสอบใหม่นะคะ เพื่อไปลุ้นเองไปเปิดเองสามารถ ซี เอฟ เป็นกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นของ Follower ยี่สิบเอ็ด นะคะตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ากันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ยังไม่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคนะอย่าพลาดนะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยนะเป็นได้ตลอดเลยก็ว่าได้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อโปรโมชั่นโปรราคาพิเศษได้เลยนะลูกค้าจ๋าหรือใกล้จะสิ้นปีแล้วลูกค้าจ๋าอย่าลืมนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจหมวดอื่นๆนะลูกค้าจ๋าสามารถเช็คสต็อกด่วนเลยนะลูกค้าจ๋าคือโปรโมชั่นของเรานะเกือบสิบรายการสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะชอบหมวดไหนก็สามารถเลือกได้แต่โปรสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะเป็นสมาชิกกับที่บริษัทบัคของเราไม่มีหมดอายุนะคะ ลูกค้าค่ะแล้วก็ยังมีสิทธิ์ซื้อสินค้าโปรโมชั่นนะคะ ในราคาของสมาชิกได้ในทุกเดือนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะตัวเมื่อสักครู่นี้เป็นของ Uniqlo นะลูกค้าจ๋าเป็นของ Uniqlo นะเรื่องไซส์ลูกค้าจ๋าเท่าที่ลือนะส่วนมากไซส์ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋าไซส์ประมาณ ไซส์บ้านเรานะคะตัวนี้แขนสั้นนะคะตัวนี้แขนสั้นเป็นของเอิร์ธค่ะลูกค้าจ๋าเอิร์ธมา Uniqlo มีโอนาวีมานะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นราคงราโคสนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมีมานะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์ก็ถือว่าหลากหลายกันเลยทีเดียวนะลูกค้าจ๋า
ใช่ มาจ้ะ แก๊ปค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าบางตัวจะไม่ได้ให้ดูนะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบยิ่งเป็นเรื่องแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกค้าดูเป็นด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะส่วนเรื่องสีก็จะมีเป็นสียีนนะคะลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นสียีนฟอกสียีนเข้มนะคะมีคละคละมาในกระสอบนะคะ
ใช่ค่ะแล้วแล้วแต่ว่าอันไหนจะเยอะจะน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ กระสอบนี้อาจจะเป็นสีเข้มมาเยอะกระสอบหน้าอาจจะอ่าอาจจะมีสีเป็นยีนฟอกมาเยอะได้นะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้การันตีนะคะว่ากระสอบไหนจะมาเยอะหรือว่ามาน้อยนะคะ
ใช่ค่ะแฟชั่นแขนประมาณนี้ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋ายั่วๆกันไปเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยนะคะอ่ะตากล้องค่ะด้านล่างนิดหนึ่งเรื่องไซส์ลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะไซส์ที่เราเจอนะคะลูกค้าจ๋าไซส์ที่เราเจอนะคะก็อยู่ในไซส์ประมาณของไซส์ S ไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋าเรื่องแฟชั่นของเราก็ถือว่า อ่าหลากหลายเนาะแล้วแต่รูปแบบด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่จ้ะ
อ่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นเสื้อยีนเดนิมบางผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะราคานะคะลูกค้าจ๋าราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะน้ำหนักนะคะสี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าสามสิบหกบาทค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ